ต่อ อันนี้เป็นกรณีคนแน่ๆล่ะ บุกเข้าไปขโมยเนื้อสดในตู้เย็นกลางตลาดที่ขอนแก่น
อืม
เป็นตลาดสดเทศบาลสามหรือตลาดโบเบ้กลางเมืองขอนแก่น ทีแรกนึกว่าขโมยเฉพาะเนื้อวัวเนื้อหมูในตู้เย็นที่ไหนได้ เนื้อไก่เนื้อปลาเรียบเลย โจรนะท่านผู้ชมงานนี้
หกเจ้าด้วยกันค่ะไปกวาดเรียบเลยนะคะเนื้อหมูเนื้อวัวค่ะในถังแช่เย็นที่พ่อค้าแม่ค้าเขาใส่ถังและล็อกกุญแจเอาไว้หกเจ้าด้วยกันรวมเนื้อที่หายเนี่ยทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลกรัมคิดเป็นมูลค่าและคิดเป็นเงินเนี่ยประมาณสัก สามหมื่น บาทนะคะเมื่อวานนี้ตำรวจโรงพักเมืองขอนแก่นได้รับแจ้งค่ะบอกคนร้ายเข้ามาขโมยเนื้อวัวและเนื้อหมูชำแหละแล้วในตลาดสดเทศบาลสามหรือว่าตลาดโบเบนะคะ
อืมหกร้านด้วยกันในเบื้องต้น
ใช่ค่ะ
เก็บเอาไว้ในถังแช่เย็นของเขียงเนื้อและเนื้อหมู
ล็อกกุญแจด้วย
นะ ก็คงเป็นคนร้ายที่อาศัยจังหวะกลางดึกตะเวนขโมยทรัพย์สิน แต่ทำไมมาเน้นพวกเนื้อสดก็ไม่แน่ใจเนื้อสดหมูสด
พวกสันใน
บางร้านเนี่ยโดนไปเนี่ยนะฮะหกสิบกิโลเนี่ยหมื่นสองนะ
หาย
อืม
ตำรวจบอกล่าสุดนะครับตัวชมครับพุ่งกับเมืองขอนแก่นนะฮะ ว่าตอนนี้ให้แม่ค้าพ่อค้าสำรวจตรวจสอบทรัพย์สินของตัวเองเพราะล่าสุดไม่ใช่เฉพาะเนื้อวัวกับเนื้อหมูพวกปลาพวกไก่
ก็หายด้วยค่ะ
ทำไมถึงมาเน้นขโมยของสดฟังเสียงแม่ค้าสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
เนี่ยหายแบบนี้ยี่สิบเส้น มีแถบเขียวนิดนึงนี่มันก็จะเลือกออก แต่ว่าเอาแต่เส้นแดงๆสวยๆอันนี้มันเป็นเนื้อใหม่ออกมา มันจะเอาแต่เส้นใหม่ๆ
ของป้านี่สองสองถังเลยใช่ไหม
สองถังเลยค่ะ
สองถังเสียหายเท่าไหร่
ก็ประมาณเกือบสองหมื่นนะคะ
โอ้นั่นแหละฮะ ตอนนี้กำลังส่งสายตรวจลงพื้นที่รวมถึงประสานวงจรปิดจากร้านค้าโดยรอบนะครับตูชมครับ
จะดู
คือแม่ค้าพ่อค้าเขากำไรไม่ได้เยอะนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่เลือกเส้นสดๆดีๆด้วยนะ
อืมเส้นเขียวๆไม่เอาไปนะคะ
ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ